ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมปว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาน้อง FC นะคะ มาแข่งต่อตัวให้ขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดกันค่ะ เย้ โอ้โห จะบอกว่าพี่ริต้าชอบรายการอะไรอย่างนี้มากเลยนะคะ กับรายการแข่งนะคะ ที่จะจับ FC นะคะของเราเนี่ยมาแข่งกันนะคะ เพื่อหาทีมนะคะที่ชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งกติกาของเรานะคะก็คือเราเนี่ยจะให้น้องๆนะคะ ใช้อุปกรณ์หรือใช้อะไรก็ได้นะคะ ห้ามบินนะคะ ห้ามโกงนะคะ โดยการที่แบบบินขึ้นไปเองอะไรเงี้ยคือให้สร้างของให้สร้างอะไรคือสร้างอะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าให้น้องเนี่ยขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดให้ได้นะคะ ก็คือแล้วสูงที่สุดเนี่ยมันคืออยู่ตรงไหนมันคืออยู่ในจุดที่สูงกว่าอีกทีมหนึ่งค่ะ แค่นั้นเราจะหาว่าใครอ่ะขึ้นไปสูงได้มากกว่ากันนะคะจับเวลา10 นาทีนะคะพอหมดเวลาปุ๊บเนี่ยเราจะดูว่าน้องอ่ะขึ้นไปสูงที่สุดได้เท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ คนทำบ้านเข้าใจไหมพี่ริต้าเข้าใจนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพี่ริต้าอธิบายแล้วคนดูเข้าใจหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้นะคะ FC ที่จะมาร่วมแข่งขันนะก็มีน้องเอาพี่จะมาโชว์วิธีสงบภายใน 5 นาทีนะคะก้าวเดินไปนั่งสมาธิกลางแจ้งเตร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 งนั่งสมาธิหายใจ พุทโธ อะไรกันครับเนี่ยวันนี้นะคะก็จะมีน้องอนูนะคะนูรีลาล่าไอด้าอองฟองนะคะแล้วก็เอเชีย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีโทมัสนะคะมะนาวพัชชาแล้วก็น้องมินนี่นั่นเองนะคะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มแบ่งทีมนะคะ ที่จะแข่งขันกันเลยดีกว่าค่ะไป เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มจากแบ่งนะคะ แบ่งทีมนะคะเป็น2ทีมนะคะ ซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยพี่ริต้าจะเป็นคนแบ่งให้นะคะ ไม่ใช่ให้น้องๆแบ่งกันเองนะคะโอเค ขอให้น้องๆนะคะ ไม่ให้จับเองค่ะ มีคนบอกว่าอยู่กับโทมัส ไม่ให้จับเองค่ะ พี่ริต้าจับให้ ใช่ พี่ริต้าจะสุ่มนะคะ ให้เพื่อที่จะจับทีมให้น้องๆนั่นเองนะ พี่ริต้านะคะ ให้น้องๆเนี่ยพิมพ์วันเกิดของตัวเองมานะคะพระชาวบอกวันที่ 8 อนุ 4 ไอด้า24 มะนาว 8 เอาพอเสียจุยเหงาเวลาพี่ๆคุยอะไรก็ อ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะ พี่ริต้ารู้แล้วพี่ริต้าจะจับยังไง ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมพี่ริต้าถึงให้น้องๆเนี่ยพิมพ์วันเกิดของตัวเองมา เพราะว่าพี่ริต้าเนี่ยจะแบ่งวันเกิดเลขคู่กับเลขคี่ออกจากกันนะฮะโอเค เดี๋ยวพี่ริต้าขออนุญาตแบ่งก่อน มานี่ค่ะ มาตรงเส้นเหลืองค่ะ ใครเกิดวันที่เป็นเลขคู่มาฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ คือการแบ่งทีมแบบสมานฉันท์ของเรานะคะเลข คี่ไปฝั่งนู้นค่ะ เลขคี่มาฝั่งนี้ค่ะ เลขคี่มาฝั่งนี้เลย นี่ไงแบ่งได้แล้วพอดีเป๊ะ55อ้าวทำไมฝั่งนี้มี6อ่ะอ๋อฝั่งนี้มี5เห็นไหม เดี๋ยวอองฟองดูเกิดวันที่เท่าไหร่ลูกอองฟองที่ฝั่งนี้ค่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราได้ทีมเลขคู่กับทีมเลขคี่แล้วนะคะสำหรับเลขคู่นะคะมีมะนาวนะคะเอเชียพัชชาอนูแล้วก็ไอด้านั่นเองนะคะส่วนทีมคนที่เกิดเลขคู่ขี้นะคะมีอองฟองมินนี่นูรีลาล่าแล้วก็โทมัสนั่นเองซึ่ง <laughs> มินนี่บอกว่าไอ้ทีมเราน่าจะแพ้ทำไมอะทำไมหนูตัดถึงตัดพ้ออย่างนั้น <laughs> นี่ตัวตึงเลยนะเนี่ยตัวตึงเนี่ยทุกคนคือตึงหมดเลยดูโดยเฉพาะขนตาของพัชชานะคะไม่มีอะไรตึงไปกว่าขนตาพัชชาแล้วนะคะ <laughs> ขำทีมชมพูกับทีมฟ้าเหรอเนี่ยโอเคโอเคอย่าเพิ่งยิงกันค่ะน้องๆอย่าเพิ่งยิงกันนะคะอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกันอันนี้ไม่ใช่มาแข่งยิงกันนะคะโอเคค่ะขออนุญาตทวนกติกาอีกรอบนึงนะคะก็คือชื่อเกมของเรานะคะก็คือแข่งต่อตัวขึ้นไปให้สูงที่สุดนะคะกติกาก็คือให้น้องๆเนี่ยใช้สิ่งของอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดค่ะโดยพี่ริต้าจะจับเวลา10นาทีนะคะซึ่งในเวลา10นาทีเนี่ยทุกคนจะต้องอยู่ข้างบนนะคะก็คือทั้ง5คนเนี่ยจะต้องอยู่บนจุดสูงสุดนะคะตอนที่พี่ริต้าบอกว่าหมดเวลานะคะให้ทุกคนเนี่ยใช้เขตของตัวเองเท่านั้นด้วยก็คือเส้นสีเหลืองนะคะเส้นสีเหลืองจะเป็นจุดแบ่งเขตนั่นเองนะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วโอเคโอเคโอเคเตรียมตัวนะคะ3 2เริ่มได้ค่ะโอเคเริ่มเลยเริ่มเลยใช้เขตของตัวเองเท่านั้นนะคะอย่าเลยเขตคนอื่นนะคะแต่น้องเข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นทีมเดียวกันอ่ะ เนี่ยทีมนี้ทำถูกนะคะคือน้องๆอาจจะสับสนมึนงงกันนิดนึงนะคะคือพี่ริต้าเนี่ยให้แข่งแบบทีมนะคะไม่ได้แข่งเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ริต้าต้องการคือแบบนี้ค่ะคือน้องๆอาจจะต้องขึ้นไปจุดเดียวกันทั้ง5คนคือพอพี่ริต้าบอก10นาทีหมดเวลาปุ๊บเนี่ยคือน้องๆจะต้องไปอยู่แบบจุดเดียวกันรวมกันสิงสถิตกันนะคะแต่ถ้าเกิดน้องๆทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นการแยกกันค่ะเก็ตปะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นการแยกกันก็คือแยกกันอยู่อะไรเงี้ยแต่พี่ริต้าต้องการให้สิงสถิตกันค่ะ ซึ่งทั้ง5คนจะต้องไปอยู่จุดสูงสุดด้วยกันนะคะเป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่ริต้าให้เวลา10นาทีนะคะซึ่งบันไดมันก็มีการล่วงเลยได้ดูนะคะว่าหมดเวลาพี่ริต้าไม่นับตอนต้นนะคะว่าตอนต้นน้องจะขึ้นไปได้สูงมากเท่าไหร่แต่ว่าหมดเวลาเนี่ยน้องๆจะต้องอยู่นิ่งแล้วพี่ริต้าจะดูว่า ใครอยู่สูงกว่ากันอะไรอย่างนี้นะคะดูทีมนี้นะคะโอเคทีมนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วนะคะอองฟองลูก อุปสรรคอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเป็นทีมเวิร์คค่ะทุกคนถ้าน้องๆไม่เป็นทีมเวิร์คน้องๆก็จะร่วงลงมาแบบนี้นะคะอุปสรรคก็คือความเป็นทีมเวิร์กนะคะถึงน้องๆจะมีเฮ้ยเดี๋ยวเอาล่าสุดอะ ล่าสุดออกฟอขี่คอทำไมแล้วโอ้อันนี้ฉลาดนะถือว่าฉลาดมากนะคะในการขี่คอเพราะว่าคือเก็ตป่าว่าในสมาชิกในหนึ่งทีมมันก็จะมีตัวตึงกับตัวไม่ตึงใช่ไหมคะเพราะว่าตัวไม่ตึงก็อาจจะถ่วงได้แต่ว่าการที่แบบว่านี่นะคะยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เอ้ยมีข้างบนนะคะข้างบนเขาขึ้นไปได้แล้วพี่ริต้าไม่สนนะคะว่าใครจะขึ้นไปสูงสุดทั้ง5คนต้องขึ้นไปได้ทั้งสูงสุดนะคะย้ำนะคะว่าต้อง5คนย้ำนะคะว่าต้องขึ้นไปได้ทั้ง5คนเพราะสมมติว่าหมดเวลาปุ๊บเนี่ยแล้วยังมีคนอยู่ข้างล่างนะคะพี่ริต้าจะนับคนที่ได้ต่ำที่สุดนะคะเป็นเกณฑ์โอเคนี่ ทีมนี้เริ่มเห็นวี่แววเลยนะคะเริ่มเห็นชีวิตที่ดี เดี๋ยวเพื่ออรรถรสเนี่ยเพื่ออรรถรสเราสามารถบินไปให้น้องๆดูได้นี่ นี่อรรถรสนี่ <laughs> เพื่ออรรถรสที่สวยงามตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่อะไรรู้ปะปัญหามันอยู่ที่บันไดอะทุกคนคือถ้าเกิดวางไว้นานๆอะมันจะมีเวลาของมันที่มันจะหายไปเองอะเพราะฉะนั้นน้องจะต้องมีหลักแหล่งแบบนี้นะคะตอนนี้มินนี่ขึ้นมาได้อยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นเขาอยู่ข้างล่างกันนะคะตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว3นาทีนะคะเดี๋ยวบอกน้องๆก่อนผ่านไปแล้ว3นาที คือความเป็นสามัคคีคือพลังจริงๆนะคะทุกคนเพราะถ้าเกิดน้องๆไม่สามัคคีกันยังไงก็ขึ้นไปไม่ได้บอกเพราะว่าถ้าเกิดไม่สามัคคีกันแล้วมี1คนนะคะตกมาอยู่ข้างล่างตอนที่พี่ริต้าบอกหมดเวลาพี่ริต้าจะนับคนที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละเป็นเกณฑ์ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ริต้านับคนที่สูงที่สุดเป็นเกณฑ์เนี่ยน้องก็จะต้องสามัคคีกันเอาขึ้นไปนะคะเพื่อที่ นี่เฮ้ยอันนี้ก็เริ่มพอเห็นทางแล้วแต่ว่าขึ้นมาแค่ไอด้ากับมะนาวคนอื่นๆไม่ได้ขึ้นมานะคะเนี่ยน้องจะทิ้งคนข้างล่างไว้ไม่ได้นะคะเพราะถ้าเกิดหมดเวลาขึ้นมาเนี่ยพี่ริต้ารับอนูเป็นหลักเลยนะคะบอกไปค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆห้ามทิ้งคนที่อยู่ข้างล่างเด็ดขาด ล่าสุดมาดาไอด้าตกแล้วความหวังของหมู่บ้านตกแล้วเอาไงน้องๆเอาไงกันนี่ตรงทีมนี้มีคนตกมาอยู่ข้างล่างบ้างไหมไม่มีนะคะตอนนี้เอ้ามีนี่เอาตกมาอยู่ข้างล่างกันได้ไงเนี่ยเอาขึ้นไปกันใหม่เลยรู้สึกว่าเตียงอ่ะจะไม่มีวันหายถึงแม้ว่าเนี่ยเต็นท์หายบันไดเริ่มหายแต่ว่าไอ เนี่ยไอเตียงอ่ะมันไม่มีวันหายนะคะเพราะฉะนั้นการที่ใช้เตียงเป็นหลักก็เป็นสิ่งที่ดีมากและนี่คือตู้เซฟมายังไงเอ่ยใช้ตู้เซฟได้ด้วยเหรอเนี่ยตู้เซฟมันสามารถกระโดดได้เหรอตอนนี้ทีมนี้ใครอยู่ข้างบนนะไม่มีนะคะทีมนี้ไม่มีใครอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยเหมือนตกลงมาอยู่ข้างล่างพร้อมกันเลยนะคะใครก็ได้วาง <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยแทนเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะคะถ้าเป็นไปได้ ก็พยุงกันไปแบบเนี้ยจะได้ไม่เสียเวลาใครที่เป็นตัวตึงนะคะก็อุ้มเพื่อนๆขึ้นไปด้วยแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวตกลงมาแล้วตอนนี้คือน้องๆมาจุดสตาร์ทกันใหม่นะคะเนี่ยตรงนี้เร็วเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะเนี่ยตอนนี้ผ่านไปแล้ว6นาทีค่ะผ่านไปแล้ว6นาทีนะคะถ้า พอ10นาทีปุ๊บน้องตกมานี่คือน้องจบเลยนะคะบอกเลยผ่านไปแล้ว10นาทีเอ้ยผ่านไปแล้ว6นาทีเราไม่ได้นับนะคะเราไม่ได้นับจากว่าใครขึ้นไปถึงสูงสุดในทีมแต่พี่ริต้าต้องการให้ทั้ง5คนขึ้นไปสูงสุดถ้าทั้ง5คนไม่ขึ้นสูงสุดพี่ริต้าก็จะนับคนที่อยู่ต่ำที่สุดค่ะอย่างเงี้ยแฟร์ไม่งั้นน้องๆก็จะเอาแต่ตัวเองนะคะอันเนี้ยพี่ริต้าอยากให้น้องฝึกความเป็นทีมเวิร์กไม่งั้นน้องก็จะเอาตัวเองขึ้นไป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 ไอคนข้างล่างมันก็จะขึ้นไม่ได้ค่ะมันยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้นะคะถ้าไม่สามัคคีกันอุ้ยพี่ริต้าเพิ่งรู้ว่าตู้เซฟมันสามารถยืนได้ด้วยเอ้ยถือว่าเป็นความคิดที่ฉลาดนะคะที่ใช้ตู้เซฟตรงข้ามกับฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ใช้แต่บันไดแล้วก็เตียงนะคะแต่ไม่ได้ใช้ตู้เซฟซึ่งน้องอย่าลืมไปว่าบันไดมันมีร่วงโรยลงมาแบบนี้นะคะแล้วบันไดมันก็อาจจะหายได้นะคะมันไม่ได้อยู่กับเราต่อเนื่องนะคะแต่ตู้เซฟเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดไปแน่นอนอ่ะมีคนอยู่ข้างล่างไหมทีมนี้ทีมนี้อ้าวตกอ้าวไอด้ากับอนูตกนะคะจังหวะนี้น้องจะทำยังไงน้องจะทำยังไงชีวิตไอด้าหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ ต่อหนูต่อบันไดขึ้นไปอุ้ยแล้วประเด็นคือต่อบันไดขึ้นไปตรงนี้บันไดตรงนี้ก็หายคือต้องสร้างตู้เซฟแบบเป็นช่วงช่วงไปให้หมดเลยอะตอนนี้นะคะพัชชากับมะนาวนะคะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าหมดเวลาไปพี่ริต้านับข้างล่างนะพี่ริต้าไม่นับข้างบนนะแล้วทีมนี้เป็นยังไงทีมนี้เป็นไงต้องเร็วๆด้วยทีมนี้ยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะจริงๆทีมนี้ค่อนข้างตึงนะคะเพราะว่าน้องๆค่อนข้างมั่นใจมากว่าทีมน้องจะชนะนะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงทีมนี้ไอด้าก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเนี่ยทำไงอะไอด้ากำลังตกระกำความยากลำบากอยู่นะคะเนี่ยอ่ะเอเชียถ้าหนูตกลงไปเนี่ยหนูจะกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วนะลูกนะเอเชียตกปะไม่ตกเหรอแล้วเอเชียอยู่ไหนอะนี่ไงเอเชียขึ้นมาได้แล้วนะคะถ้าให้พี่ริต้าแนะนำนะคะคือน้องอย่าเพิ่งขึ้นไปน้องรอคนข้างล่างก่อนนะคะพี่ริต้าแนะนำว่าให้น้องอะสุดแค่นี้เพราะว่าอย่างที่พี่ริต้าบอกถึงน้องจะขึ้นไปได้สูงแค่ไหนแต่ถ้าคนข้างล่างเขาขึ้นมาไม่ได้ก็จบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องควรไปช่วยเพื่อนนะคะให้ขึ้นมาข้างบนให้ได้นะคะน้องน้องอย่าเพิ่งต่อนะคะเพราะว่าเฮ้ยทีมนี้เป็นไงทีมนี้มินนี่ค่ะมินนี่ตกลงมาค่ะอ้าวทำยังไงทำยังไงทำยังไงน้องๆจะทำยังไงกันพี่ริต้าอยากรู้ตอนนี้นะคะเหลือเวลาให้1นาทีค่ะเหลือเวลา1นาทีเหลือเวลา1นาทีดื้อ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  สวัสดีค่ะมินนี่อ้าวตกลงมาหมดเลยอ้าวทีมนี้ทำไงอะเหลือเวลาแค่1นาทีนะคะแต่พี่ริต้านะคะจะให้อยากให้ต่อเวลาให้ไหมคะพี่ริต้าดูจากสถานการณ์ทุกคนแล้วนะคะพี่ริต้าขอต่อเวลาให้อีก10นาทีค่ะพี่ริต้าไม่ได้เข้าข้างทีมนู้นหรือทีมนี้นะคะแต่พี่ริต้าดูแล้วเนี่ยน้องๆมีปัญหากันทั้ง2ทีมเลยขึ้นไปไม่ได้อ่ะเหมือนพี่ริต้าต้องให้เวลาน้องในการอุ่นเครื่องด้วยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการทำงานเป็นการเป็นทีมอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าแบบว่าพอมาปุ๊บแล้วจะจูนกันติดปั๊บคือพี่ริต้าต้องให้เวลาน้องในการแบบอุ่นเครื่องนิดนึงแล้วตอนนี้น้องก็จะเริ่มรู้ทางแหละก็จะขึ้นไปยังไงตอนแรกน้องๆอาจจะยังไม่รู้นะคะพี่เพราะฉะนั้นพี่ริต้าให้เวลาต่ออีก10นาทีนะคะโอเคโนรินบอกพี่ริต้ามีบุญคุณต่อ FC ค่ะก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเหลือเวลา อีก10 นาที เหลือเวลาอีก10 นาทีพี่ริต้าว่านะ2ทีมเนี้ยคือคละคนเก่งคละคนเก่งไปนะคะไม่มีใครถ่วงใครอ่ะเพราะว่าในถ้าให้พี่ริต้าแบ่งกันเองใช่ป่ะคนเก่งก็จะไปจับกับคนเก่งคือจะไปอยู่กันเองเฮ้ยทีมนี้เริ่มรู้แล้วนะคะว่าต้องใช้ตู้เซฟเพราะถ้าเกิดไม่ใช้ตู้เซฟน้องยุ่งแน่ทีมนี้เริ่มรู้นะคะเหมือนจะเริ่มรู้เนี่ยอย่างที่พี่ริต้าบอกพี่ริต้าต้องให้เวลาน้องในการอุ่นเครื่องในการศึกษานิดนึงว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะแล้วเหมือนตอนนี้น้องก็จะเริ่มรู้แล้วนะคะว่าควรจะทำยังไงต่อไปอ่ะเรามาดูทีมไหนดีอ่ะน่าเป็นห่วงทุกทีมนะคะไอด้าหนูยังขึ้นไม่ได้เหรอลูกอ๋อหนูขึ้นไปได้แล้วค่ะหนูตกมารอบ2แล้วค่ะโอเคค่ะในส่วนของข้างบนนั้นตรงนี้นะคะบนสุดคือมะนาวนั่นเองนะคะรองมาก็คือเอเชียแล้วก็พัชชานั่นเองส่วนที่อยู่ล่างสุดนะคะน่าเป็นห่วงมากก็คือไอด้าหนูต้องสร้างตู้เซฟอะลูกอ้าวพัชชาตกลงมาแล้วยังไงอ้าวมินนี่ตกลงมาอีกบันไดมันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่อะค่ะมินนี่ <laughs> มินนี่คือตกบ่อยมากนะคะเท่าที่เห็นนะมินนี่ตกไว้พี่มินนี่ตอนนี้4คนขึ้นมาได้แล้วนะคะมินนี่กำลังตกอยู่ในความยากลำบากนิดนึงมินนี่อยู่ทีมนี้เหรออ๋อใช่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 มินนี่นะคะระดับความยากนะคะพอๆกับทีมนี้เลยค่ะเนี่ยไอด้าเปรียบถ้าเกิดทีมนี้เป็นมินนี่นะคะทีมนี้ก็คือเป็นไอด้ามะนาวเอาตกสรุปตกลงมาหมดเอาจบข้างบนมีเหลือใครไหมเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยบางทีนะคะน้องๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องโลภก็ได้นะคะหมายถึงว่าพอน้องสุดแค่นี้แล้วน้องควรที่จะสุดแค่นี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนการที่เรานะคะยิ่งขวนขวายที่จะขึ้นไปอันนี้เป็นเหมือนคำสอนในชีวิตไปด้วยเลยการที่น้องๆเนี่ยยิ่ง เรียกว่าโลภมากลาภหายแล้วกันนะคะ ยิ่งขึ้นไปนะคะยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยน้องๆจะต้องพบเจออุปสรรคมากมายทั้งมีความเสี่ยงที่จะตกลงมาอีกเพราะว่ามันไม่คุ้มกันเลยนะคะกับการที่น้องเนี่ยจะต่อไปทั้งที่น้องมาถึงตรงนี้แล้วถ้าเกิดน้องมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บแล้วน้องหยุด5คนตรงนี้เลยน้องมีโอกาสชนะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะทั้ง5คนอ่ะคือน้องมีแน่ๆการันตีแน่ๆแล้วคือตรงนี้ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะมีคนตกไปก็ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดน้องดิ้นรนนะคะที่จะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีคนใดคนหนึ่งตกมาและสิ่งที่น้องพยายามมาทั้งหมดนะคะมันก็จะไม่มีค่าอะไรเลยนั่นเองนี่คือคำสอนนั่นเองโอ้โหนี่นะคะเห็นได้จากแบบว่าจากการเล่นอะไรก็ไม่รู้นะคะไร้สาระมากเลยนะคะแต่ว่ามันก็มีสาระอยู่นะคะอ้าวมานาบอกว่าหนูไม่ว่างเยียวต้องไปกินข้าวใครก็ได้อุ้มๆหน่อยอ้าวซวยแล้วนะคะในเมื่อมะนาวไม่ว่างนะคะจังหวะนี้พัชชาต้องเป็นเดอะแบกนะคะโอ้โห จังหวะนี้ลุ้นระทึกใจมากอ่ะฝั่งนี้เฮ้ยขึ้นไปได้หมดแล้วเหรอเฮ้ยเอาเรื่อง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 ฝั่งนี้นะคะนี่อยู่มา5คนแล้วตรงนี้นะคะอ้าวมินนี่ตกอีกแล้วทำไมมินนี่หนูชอบตกอ่ะลูกมินนี่ตกอีกแล้ว แต่มินนี่บอกอะไรมินนี่ <laughs> วายมินนี่โอ้ เหลือเวลาอีก6นาทีค่ะเหลือเวลาอีก6นาทีเท่านั้นบอกได้เลยว่าพี่ริต้าจะไม่ต่อเวลาแล้วเพราะว่าเราต่อเวลามาเยอะมากแล้วนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอะพัชชานะคะแบกมะนาวไอด้าแบกอนูนะคะและอีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ยทีมหนูต้องมี5คนไม่ใช่เหรอลูกคนนึงคือใครอะอ๋อคือเอเชียพยายามขึ้นไปได้สูงที่สุดแล้วกันนะลูกนะอย่างน้อยอะก็5คนอะเนี่ย5คนมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ยังดีนะลูกนะเพราะว่าเผื่อฝั่งนั้นเขามีคนตกออกมาก็จะได้จบเลยแต่ถ้าเกิดน้องอยู่ข้างล่างกันทั้ง5คนก็จะอันตรายนะคะ มีคนมีการลงมารับกันด้วยนะคะนูรีนนะคะลงมารับพี่มินนี่กับลาล่านะคะเพื่อเป็นอุ้ยนี่เราเห็นพัฒนาการของทั้งสองฝั่งสู้ชีวิตกันมากเฟอร์ค่ะสู้ชีวิตจริงๆตอนนี้นะคะข้างล่างฝั่งนี้น่าลำบากมากบอกเลยเพราะว่าประชากรที่มีประโยชน์นะคะต่างไม่ว่างกันแล้วทั้งนั้นตอนนี้น้องก็จะต้องสู้ต่อไปนะคะในประชากรที่เท่าที่น้องมีไอ้ได้บอกหนูเหนื่อยมากเลยค่ะหนูตกลงมา8 ล้านรอบแล้วเนี่ยอย่างน้อยอยู่ตรงนี้ก็ยังดีนะคะอย่าพี่ริต้าอยากให้น้องๆค้างไว้แบบไม่จำเป็นที่จะต้องตะเกียกตะกายขึ้นไปข้างบนขอให้แบบน้องไม่ตกลงไปข้างล่างอ่ะนั่นคือเกินพอแล้วค่ะเนี่ยอยู่แบบเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ตรงเอเชียอย่างเงี้ยน้องก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ชนะนะคะเพราะว่าฝั่งนู้นคนเขาตกลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่ไงขึ้นมาได้แล้วไอด้าเก่งมากเก่งมาก พี่ริต้าแนะนำนะคะว่าพอได้แล้วน้องๆอย่าโลภมากนะคะเดี๋ยวตกลงมาเห็นไหมว่าฝั่งนู้น <laughs> คนเขาตกลงมาเรื่อยๆถ้าหนูอยู่ตรงนี้หนูชนะได้ลูกแต่ถ้าเกิดหนูไปอีกหนูอาจจะไม่ชนะนะ ดูกันนะคะว่าน้องจะคิดยังไงคือที่พี่ริต้าพูดดีน้องๆไม่ได้ยินนะคะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าน้องๆจะเอายังไงข้างบนตรงนั้นก็คือสูงมากก็มันก็คือดีมากแหละที่มันสูงมากแต่ว่าอันนี้ก็คือการทำงานกันเป็นทีมถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างล่างพี่ริต้าก็ไม่สามารถนับคนที่อยู่ข้างบนสุดได้ค่ะอองฟองไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวพี่ทำเองนี่นะคะโทมัสบอกอองฟองไม่ต้องทำอะไรนะคะเดี๋ยวพี่ทำเองนะคะอองฟองบอกหนูรักพี่โทมัสที่สุดเลย <laughs> ทีมนี้นะคะมีการตะเกียกตะกายยังจะขึ้นไปอีกนะคะถ้าตกลงมานิดนึงแพ้นะคะบอกเลยแต่ว่ามันก็คุ้มมันจะเรียกว่าคุ้มไหมกับการเสี่ยงเหลือเวลาอีก3นาทีค่ะเหลือเวลาอีก3นาทีพี่ริต้าพิมพ์เพราะอะไรรู้ป่ะคะพี่ริต้าต้องการกดดันน้องๆยิ่งพี่ริต้าพิมพ์นะคะน้องๆจะยิ่งขาสั่นมือสั่นแล้วก็จะตกลงมาง่ายขึ้นเท่านั้นไม่น่าเชื่อว่าทีมนี้นะคะจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากการที่ประชากรน้อยมากเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่าน้องๆจะสามารถขึ้นมาได้ถึงบนนี้อ่ะคือดูดิจากตอนแรกนะคะที่น้องตกลงมาอยู่ข้างล่างตลอดเลยนะตอนนี้ลุ้นกันว่าอ้าวใครตกอ่ะมะนาวตก เดี๋ยวนะน้องอุ้มมะนาวไม่ใช่หรอแล้วมะนาวตกได้ไงอ่ะอ้าวน้องอุ้มมะนาวไม่ได้หรอเดี๋ยวน้องไอด้าบอกวางไม่ได้อ่ะทำไมวางไม่ได้ตอนนี้นะคะมะนาวแย่แล้วนะคะเพราะว่าเหลือเวลาแค่3นาทีนะคะจะเอายังไงจะเอายังไง ทีนี้ก็แย่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตกลงมาหมดทุกคนเลยไอสิ่งที่น้องทำมา20 นาทีเนี่ยไม่มีความหมายนะคะเพราะว่าตกกันมาหมดทุกคนเลยนะคะเหมือนมาเริ่มใหม่กันหมดเลยช่วยด้วยเอาไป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 โค้งสุดท้ายแล้วนะคะเหลือเวลาอีก2 นาทีจะเป็นยังไงข้างบนนะคะไม่สนใจมะนาวเลยนะคะข้างบนนะคะไม่สนใจมะนาวเลยนะคะคิดแค่ว่ามะนาวต้องขึ้นไปเองให้ได้นะคะแต่แล้วจะขึ้นยังไงอะเนี่ยตรงเนี้ยลำบากเลยนะเพราะตรงเนี้ยมันเป็นรูแบบรูเยอะเลยอะตรงเนี้ย จะขึ้นยังไงอะ ถ้ามะนาวขึ้นไปไม่ได้แล้วหมดเวลาก่อนบอกเลยว่าพี่ริต้านับให้ทีมนี้แค่สูงแค่ตรงนี้นะคะมะนาวไม่ผิดด้วยนะเพราะเราทำงานกันเป็นทีมนะคะน้องนะคะก็ยังพยายามขึ้นไปต่อนะคะในขณะที่มะนาวไม่ขยับเลยนะเพราะว่าขยับไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ ในขณะที่ทีมนี้ยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลย <laughs> เอ้ยเนาะคือ น้องๆก็ดูโหดกันทั้งสองทีมแหละทุกคนจะถามน้องว่าจะต่อเวลาอีกสัก10 นาทีไหมคะมีใครอยากต่อเวลาไหมฮะดูทุกคนอยู่ดูลำบากทั้งสองทีมเลยค่ะทีมเลขที่อยากต่อเวลาไหมคะต่อเวลานะคะโอเคค่ะนั้นต่อเวลาอีก10 นาทีค่ะเอาอีกสัก10 นาทีมาคลิปให้มันดูยาวๆหน่อยไม่มีอะไรเนี่ยดูน้องขึ้นไปนะคะเนี่ยสรุปนะคะอีก10 นาทีผ่านไปน้องๆตกอยู่ตรงพื้นเนี่ยจบเลยนะคะสิ่งที่ทำมาทั้งหมดพี่ริต้าอยากหาความเป็นทีมเวิร์กนะคะทีมเวิร์กของน้องๆนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะเตือนสติน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า โอเคพี่ริต้าโคตรกดดันน้องๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะว่าพี่ริต้าไม่ได้นับจากคนที่สูงที่สุดมันก็จริงก็คือเกมเนี้ยก็คือแข่งต่อตัวให้สูงที่สุดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพี่ริต้านับคนที่สูงที่สุดคือลำเอียงแน่นอนเพราะว่าน้องก็จะขึ้นไปคนเดียวเลยแล้วก็ปล่อยคนข้างล่างทิ้งไว้นั่นไม่ใช่การทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นพี่ริต้าจะนับแค่คนที่อยู่ต่ำที่สุดนะคะของทีมนั้นกับคนที่อยู่ต่ำที่สุดของทีมนี้แล้วมาวัดกันว่าใครสูงกว่ากันนะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดน้องๆ5คนเนี่ยขึ้นไปอยู่ด้วยกันได้ก็จะดีมากเพราะพี่ริต้าก็จะนับจุกรวมทั้ง5คนเลยนะมาดูกันว่าทีมนี้เป็นไงบ้างอะข้างบนนะคะมีไอด้าเอเชียอนูนะคะในขณะที่ข้างล่างมะนาวพัชชานะคะ ถ้าอุ้มกันไปน่าจะง่ายกว่าไปเองไหมพี่ริต้าคิดว่าความเสี่ยงมันน่าจะน้อยกว่าต้องแบบจำกัดประชากรให้มันน้อยๆอ่ะความเสี่ยงที่จะตกมามันจะได้น้อยๆนะคะทีมนี้เหมือนเริ่มเข้าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะอย่างที่พี่ริต้าบอกนะ <laughs> มิได้บอกหนูตกค่ะแต่หนูนอนทัน <laughs> หนูตกแต่หนูโหจังหวะนี้มินี่เสียวมากนะคะหนูตกแต่หนูนอนทันนะคะเมื่อกี้พี่ริต้าเห็นว่าน้องตกแต่น้องนอนทันนี่ขึ้นมาแล้วอ่ะสำหรับพี่ริต้านะคะถ้าเป็นพี่ริต้านะคะพี่ริต้าจะอยู่จบแค่ตรงนี้นะคะและอยู่ด้วยกัน5คนมันจะมีลุ้นในการที่ชนะนะคะแต่ถ้าเกิดน้องต่อไปแล้วน้องตกเนี่ยน้องจบเลยนะอย่าลืม เหมือนทีมนี้คิดที่จะอยากขึ้นไปต่อนะคะเรามาดูกันว่าน้องจะไปต่อกันได้ไหมมองนานๆก็สวยแต่มองนานๆเอาเตียงวางใต้ตู้เซฟทำไมต้องเอาเตียงวางใต้ตู้เซฟเผื่อหล่นอะไรเงี้ยอ๋อน้องจะต้องมีการวางแผนและกลยุทธ์กันนะคะเอ้าอ๋อยังขึ้นมากันไม่ได้อีกเหรอฝั่งนี้น่าเป็นห่วงนะคะฝั่งนี้ไม่น่าเป็นห่วงคือถ้าน้องจบกันที่ตรงนั้นอ่ะเนี่ยน้องจบที่แบบยืนบนตู้เซฟค้างไว้จนกว่าจะหมดเวลาน้องมีสิทธิ์ชนะแต่ ตกอีกแล้วเป็นไงบอกแล้วว่าอย่าขึ้นไปน้องบอกอะไรหนูไม่เห็นได้ยินเลยพี่ริต้าบอกในคลิปค่ะน้องจบแค่ตรงนี้เชื่อพี่ริต้านะเนี่ยขึ้นมาอยู่บนตู้เนี่ยและจบตรงนี้นี่ยืนถ่ายปกสวยๆเดี๋ยวมีเวลาเหลือเดี๋ยวพี่ริต้ายืนถ่ายปกแต่เนี่ยเพราะว่าอีกฝั่งนึงอ่ะเขาก็ดูยากลำบากกว่าอยู่นะกว่าที่จะแบบขึ้นมาได้ครบอ่ะถ้าเกิดน้องเสี่ยงนะคะที่จะขึ้นไปอีกอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์เยอะนะคะที่น้องจะตกลงมาเพราะฉะนั้นพี่ริต้ามองว่าแค่นั้นพอแล้วนะนี่ไง มินนี่ตกอีกแล้วแต่น้องบอกน้องตกมาก็จริงแต่ว่าน้องมีนี่นะคะนี่คือการกระแทกนะคะเป็นที่นอนรุ่น Limited Edition การกระแทกนะฮะตรงนี้ทำไมยืนได้เลยอ่ะอ๋อผ้าใบตรงนี้คือสามารถยืนได้เลยเหรอเฮ้ยฉลาดมากเลยนะถ้าเกิดเขาเรียกอะไรตรงนี้มันเหมือนการกระแทกสมมติถ้าเกิดน้องตกลงมาปุ๊บปุ๊บแล้วมันสามารถยืนได้จริงตรงนี้ก็คือเฟี้ยวมากอ่ะมันเหมือนการกระแทกอ่ะเลิศ มินนี่ตกลงมาแล้วค่ะเหลือเวลาอีกเหลือเวลาอีก6 นาทีค่ะกดดันกดดันน้องหน่อยกดดันมินนี่บอกโอ้ my god ขอโทษไม่เป็นไรค่ะพี่ริต้ากดดันเรียบร้อยแล้วเหลือเวลา6 นาทีค่ะมินนี่เหลือเวลาอีก6 นาทีเหลือเวลาอีก6 นาทีเหลือเวลาอีก6 นาทีไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษค่ะขึ้นไปให้ได้เถอะอ้าว โทมัสลงมารับแล้วชีวิตของทีมนี้จะวนลูปนะคะบอกแล้วให้จบตั้งแต่ตรงนี้บอกเลยนะที่ขึ้นมาจะเสียเปล่านะคะถ้าเกิดมีใครคนนึงตกลงไปแบบนี้นะเหลือเวลา5 นาทีค่ะกดดันเพราะพี่ริต้าจะไม่ต่อเวลาให้แล้วนะคะแค่ไหนแค่นั้นพี่ริต้าบอกแล้วว่าอย่าโลภมากเดี๋ยวโลภมากลาภหายนะคะแล้วน้องจะไม่อุ้มกันไปจริงๆหรอเนี่ยสองคนเนี้ยสงสารนะสงสารมะนาวอ่ะมะนาวบอกช่วยด้วยโทมัสบอกอยู่นี่ไปก่อนนูรินนี่นะคะกำลังเนี่ยเห็นปะเขาลงมาช่วยเพื่อนอ้าวอันนี้ก็ลงมาหมดเลยเหมือนกันอย่างที่พี่ริต้าบอกนะคืออุ้มกันไปดีกว่าถ้าเกิดใครแบบรู้ว่าตัวเองแบบการทรงตัวไม่ดีโดยเฉพาะมินนี่อย่างเงี้ยให้คนอื่นอ่ะอุ้มมินนี่ดีกว่าเพราะมินนี่ทรงตัวไม่ดีนะคะกระโดดแล้วก็จะตกมาตลอดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทีมนี้ต้อง <laughs> มะนาวบอกสงสารหน่อยอ้าวอยู่ข้างล่างกันหมดเลยอ่ะเสียดายแทนนี่ขึ้นไปแล้วเหลือเวลาอีก4 นาทีค่ะกดดันหน่อยเอางี้นะถ้าเป็นพี่ริต้านะพี่ริต้าจะไม่ไปต่อแล้วเนี่ยเหลืออีก4 นาทีโค้งสุดท้ายยังไงก็ชนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบขึ้นไปสูงขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องขึ้นให้สูงกว่าทีมนู้นและทีมนู้นเขาอยู่ข้างล่างเป็นพี่ริต้าพี่ริต้าจบแค่ตรงนี้นะแต่น้องอาจจะบอกว่าเราชะล่าใจไม่ได้นะพี่ริต้าโอเคชะล่าใจไม่ได้ก็ขอถ่ายปกก่อนน้องบอกหนูไม่หยุดค่ะพี่ไม่หยุดก็ได้ขึ้นไปขึ้นไปต่อขึ้นไปเลย <laughs> ขึ้นไปเลยแล้วทีนี้เป็นไงน่าเป็นห่วงนะคะตอนนี้ทุกคนกระจุกอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยขึ้นไปพร้อมกันมันจะง่ายมันจะง่ายกว่าขึ้นไปเดี่ยวๆแค่อย่าตกลงมาแค่นั้นเองไหนๆทีมนี้เขาจะหยุดยังไม่พออะไรอ่ะน้องบอกว่ายังไม่พอนะคะมะนาวบอกแบตจะหมดอ้าว ตกใครตกอ้า วโค้งสุดท้ายเอาล่ะจะชนะหรือแพ้รู้กันค่ะอีก3นาทีค่ะกดดันก่อนน้องตก3นาทีค่ะไม่ต่อเวลาแล้วนะคะเพราะว่าต่อมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเราจะไม่ต่อเวลาแล้วอันนี้ไม่ได้แกล้งนะคะไม่ได้แกล้งแต่ว่ามันต่อมาครึ่งชั่วโมงพี่ริต้าว่ามันสุดๆแล้วจริงๆเพราะตอนนี้มันก็ดูว่าน้องจะแก้สถานการณ์ยังไงนะคะเดี๋ยวเวลาตั้งอันนี้น้องคิดจะขึ้นไปต่อไหมมีคนตกว่าอ้าวอาชาตกอ้าวตกกันหมดเอาขึ้นยังไงอะ สงสารนะ สงสารทุกคนเลยอะถ้าให้เราสังเกตนะคะก็คือทีมเนี้ยจะมีเนี่ยทีมเลขคี่เนี่ยตู้เซฟเขาจะเยอะกว่าทีมนี้นะคะทำให้ทีมเนี้ยต้องสร้างบันไดเยอะคือถ้าทีมเนี้ยเห็นปะทีมเนี้ยเขาไม่ค่อยสร้างบันไดสร้างตู้เซฟแล้วมันจะง่ายสมมติว่าถ้าน้องตกอ่ะน้องก็จะขึ้นตู้เซฟขึ้นตู้เซฟไปเรื่อยๆเพราะมันกระโดดอยู่บนบล็อกของตู้เซฟได้แต่ของทีมเนี้ยคือน้องมีตู้เซฟน้อยแล้วน้องเน้นบันไดแล้วบันไดมันก็ล่วงโรยไปได้ตามกาลเวลาเนี่ยน้องก็เลยตกมาอยู่ข้างล่างกันหมดเลยน้องร้องไห้แล้วว่าอุ้ยเหลือเวลาอีก2นาทีค่ะไม่ได้กดดันเหลือเวลาอีก2นาทีค่ะเดี๋ยวเวลาอีก2นาทีอ่ะ2นาทีนี้เราจะจับเวลาในโทรศัพท์เลยค่ะมาเดี๋ยวพี่ริต้าจะจับเวลาเหลืออีก1นาทีนะคะเดี๋ยวบอกน้องก่อนเหลือ เวลาอีก1นาทีเดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะขอตั้งนาฬิกาจับเวลาก่อนมันจะได้ดูเป็นทางการนี่นะคะนี่คือนาฬิกาจับเวลาของเราดื้อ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 เราจะจับเวลาแบบนี้นะฮะมาเรามาดูกันว่าใครจะชนะ50วิค่ะถ้าพี่ริต้าพิมพ์ว่าหมดเวลาน้องๆต้องหยุดนิ่งนะคะ <laughs> โอเคเอายังไงเอายังไง เอายังไงทำไมทีมนี้ตกลงมาทำไมทีมไม่สงสารพี่ริต้าสงสารเหลือเวลาอีกน้องอย่าเพิ่งท้อค่ะน้องว่าอย่าเพิ่งท้อมะนาวบอกลงมาเถอะอย่าเพิ่งท้อ9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาหยุดค่ะโอ้ยทีมนี้ยอมแพ้ ทีมดูยอมแพ้ค่ะทุกคนหยุดนิ่งหยุดนิ่งไว้ค่ะหยุดนิ่งไว้ค่ะ เฮ้ยแต่จริงทีมนี้ตอนแรกจะชนะแล้วนะทีมนี้ขอให้หยุดนิ่งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากพี่ริต้าจะถ่ายปกอย่าเพิ่งลงมานะคะโอเคตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าทีมนั้นชนะอ่ะ ก็ไม่ต้องถามนะคะว่าทีมใครจะชนะระหว่างทีมคู่กับทีมคี่นะคะนี่อ่ะคือจะบอกว่าทีมคู่เนี่ย ทีมคู่ต่อไปได้สูงกว่านะคะจริงๆแล้วนะคะก็คือต่อมาได้ถึงตรงนี้สูงกว่าแต่น้องไม่สามารถเอาตัวเองขึ้นมาได้สักหนึ่งคนเลยนะคะแต่ตรงข้ามกับทีมนี้นะคะทีมนี้ก็คือพออยู่ตรงเนี้ยคือน้องหยุดแหละน้องไม่คิดที่จะไปต่อแล้วนะคะซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากนะคะเพราะว่ายิ่งไปมันยิ่งมีความเสี่ยงที่จะตกลงมานะคะแล้วน้องๆก็ค้างไว้อยู่ตรงนี้ซึ่งก็เก่งมากๆนะคะชื่นชม 30 นาทีพี่ริต้าวาดฝันไว้ว่าอะไรรู้ป่ะ30 นาทีเอาแค่10 นาทีตอนแรกที่เราตั้งเอาไว้10 นาทีพี่ริต้าคิดว่าน้องจะขึ้นไปได้แบบไกลกว่านี้ แต่มันยากตรงที่แบบว่าแบบเราแข่งกันเป็นทีมไงถ้าเกิดครั้งหน้านะคะใครอยากให้พี่ริต้ามาทำแบบแข่งแบบเดี่ยวอะได้เลยนะคะแบบเพื่อให้1คนใช่ป่ะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆให้สูงที่สุดอย่างเงี้ยได้นะถ้าเกิดใครอยากให้อยากมาทำอีกอะนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแข่งต่อตัวให้สูงที่สุดในวันนี้นะก็สนุกมากนะคะ สนุกดีนะคะทุกคนแบบเราแบบมาพากแบบมันดีนะคะถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาทำแบบว่าต่อตัวให้สูงที่สุดเวอร์ชั่นแบบว่า1ต่อ1นะคะก็คือแบบเป็นแข่งเดี่ยวๆไปเลยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกระดิ่งกิ๊กกิ๊กกิ๊กใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย